สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับโปรมะกันค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญในการเลือกความยาวของไม้กอล์ฟนะคะ ว่ามันสำคัญกับเรายังไงนะคะ ทีนี้โปรมะกันจะแนะนำว่าความยาวของเราเนี่ย เราจะเน้นตามตารางของ PING ที่อยู่ทางด้านหลังนี้นะคะ ก็คือจะเป็นใน PING Color Code Chart ก็คือของเราเนี่ยเราจะวัดตามส่วนสูงของเรา ทีนี้เริ่มจากการวัดความส่วนสูงในขณะที่ใส่รองเท้ากอล์ฟอยู่ด้วย เราก็จะมาดูกันว่า ความสูงของนักกอล์ฟท่านนั้นๆ ถ้ามีความสูงอยู่ที่ 160 ถึง 162 เนี่ย ควรจะใช้ ก้านที่มีความยาวเท่าไหร่ ซึ่ง ในส่วนนี้จะต้องสั้นกว่า standard นิดนึง แล้วก็ถ้าคนที่มีความสูงเนี่ย 169 ถึง 183 เซนติเมตรเนี่ย สามารถใช้ก้านที่เป็น standard ได้เลย ทีนี้ทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับความยาวของก้านและเทียบกับส่วนสูงของเรา เราจำเป็นจะต้องรู้นะคะ เพราะว่าการใช้ ไม้ที่มีความยาวหรือสั้นจนเกินไปเนี่ย มันอาจจะส่งผลถึงแนวสวิงของเราก็ได้ ซึ่งจะทำให้แนวสวิงของเราเนี่ย มันแบนจนเกินไปหรือว่ามันชันจนเกินไปก็เป็นได้เหมือนกัน ลองหาความยาวที่เหมาะกับเราแล้วกอล์ฟจะสนุกยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณนะคะ